สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นดาวโจนส์ vip วันที่หกเดือนสามปีหกแปดนะครับนะครับผม สำหรับดาวโจนส์ vip นะเมื่อวานก็ไม่เข้าเลยทุกคนนะกลับมาทำก็หลุดเลย เมื่อวานนี้ผมให้ศูนย์กับหนึ่ง เนาะศูนย์กับหนึ่ง ไม่มาเลยนะ ขอโทษขออภัยด้วยครับผมสำหรับเมื่อวานนี้ มาแก้มือใหม่ครับผม แก้มือใหม่วันนี้ก็จะเป็น วันนี้ผมคิดว่าแปดนะแปดกับเก้านะ แปดกับเก้านะครับ ก็จะมี แปดสี่ แปดห้าแปดหนึ่ง เก้าสี่เก้าห้าแล้วก็เก้าหนึ่ง ตัวกันนะครับแปดหก เก้าหก แปดสอง เก้าสองนี่ออกไปแล้วเอาเก้าสามนะ แปดสองแล้วก็เก้าสาม สำหรับ เอ่อสำหรับวันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเก้านะขอให้มีเก้ามาเนาะ ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี ตัวเน้นเก้าสี่เก้าห้าเก้าหนึ่งแล้วก็แปดสี่ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเลขสามตัวครับผม สามตัว ขอเน้นที่เก้าเนาะเก้าสี่ห้า เก้าสี่หนึ่ง เก้าสี่หก เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าหก แล้วก็เก้าหนึ่งหก เรียบร้อยครับผมนะก็มีเท่านี้สำหรับดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์ vip นะจบไปแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยครับผมนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ